สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวยครับผม มื้อนี้บ่าวทองพูนได้มีโอกาสมาติดตามโค้งสุดท้ายกับคุณแม่กองเนาะครับเนาะตัวเลข กุมารน้อย3ตัวครับผมมาอีกแล้วครับ รอบนี้จะเป็นตัวใด จะมีตัวใดเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชมกะให้ท่านผู้ชม ติดตามความฝันและตัวเลขของคุณแม่กองไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับเนาะไปครับไปติดตามความฝันกับคุณแม่กอง พร้อมๆกับบ่าวทองพูนคุณแม่กองเพิ่นก็เลยนั่งถ่าอยู่นี่แหล้วเนาะครับเนาะครับผม
สวัสดีค่ะ คุณแม่กองค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณแม่ฝันดีนะครับท่านผู้ชม
ฝันดีอยู่
รอบ ครับผมฝันแนวใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านเพิ่นฟังหน่อยครับคุณแม่ครับผม
โอ้ย ฝันดีอยู่นั่นล่ะ นอนเมื่อคืนนี่ฝันว่า กุมารเพิ่นก็มาหา เพิ่นก็บีบแตรเป๊ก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 มา
กุมารนี่กุมารน้อย
มี
ตัวเก่าแม่นบ่ครับ
แม่น
รอบนี้มาจักตัวครับคุณแม่
มาสาม
มาสามตัวเลยบ่ครับ
มาสามครบสามเลย
ครับผมขี่รถมาเลยรอบนี้
ขี่รถมาเพิ่นมาเลยแล้วแม่ซื้อรถให้เนาะ
ครับ โอ้เพิ่นได้รถเนาะครับเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลย ขี่รถมาอ่างบ่ยักเนาะครับเนาะ
แม่นขี่รถมายายยายนะบีบแตรเทิงบีบแตรเทิงเอิ้น
ครับ ครับ
ไผมาเอิ้นแม่ว่า แม่ก็เลย ลุกขึ้นมา ยายยายมาเบิ่งรถผมเพิ่นว่าแล้วก็จูงแขนมาเบิ่งรถบัดนี้ แม่ก็มาส่องโอ้ยรถซะมางามแท้น้อแม่ว่างามบ่ยายเพิ่นว่างามแม่ก็ว่า ไปเบิ่งข้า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 งอันนี้เบิ่งเพิ่นว่าแม่ก็ไปเบิ่งอู้เด็กมีเด็กตัวนี่แม่ว่า
ครับ
เลขนั่น159
เลข15อันนี้เป็นเลขอยู่หม้องใดครับคุณแม่
เลขอยู่อันท้ายเพิ่นติ
เลขท้ายมันเลขป้ายทะเบียนแม่นบ่ครับนี่
แม่ แม่น
ครับ
ก็ยังอีกอยู่เด้อยายเพิ่นว่า72อีกเพิ่นว่า
72
แม่น
72นี่ ตรงกับ รอบก่อนบ่ครับคุณแม่
แม่น
รอบก่อนเพิ่นก็ให้มา72เนาะครับเนาะท่านผู้ชม
แม่นงวดก่อนเพิ่นก็ให้72 คือกัน
โอ้ รอบนี้เพิ่นก็ให้ มาเพิ่มเติมเนาะครับเนาะ
แม่น
จั่งใดต่อบัดครับคุณแม่
บาดนี้เนาะเพิ่นก็ม่วนแล้วยายคือบ่ไปหาผมเพิ่นว่าอู้ยแม่ก็เมื่อยแม่ก็บ่ไปแล้วแม่เฒ่าแล้วแม่ว่าสิให้แต่แม่นั่นบ่ไปดูไปรถแล้วก็มาหาแม่แหน่ติ
ครับ
ครับๆเพิ่นว่า บาดนี้ กุมารสองคนนั่น เพิ่นอยากได้หยังกระติกอีกเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นก็ได้ผู้เดียว
อยากได้หนังกระติก ครับรอบก่อนนี่ลอยมาผู้เดียวเนาะครับเนาะท่านผู้ชมลอยมาผู้เดียวมาขอหนังกระติกว่าซั่น
แม่นเมื่อก่อนมาผู้เดียวอยากได้หยังกระติก
ครับ รอบนี้
เออได้แม่ก็ซื้อให้
ก็เลยพากัน รอบนี้ก็เลยพาหมู่มาอีกสองคน
เออ
อยากได้หนังกระติกว่านี้โอ
มาหยังกระติก
้ ครับผมครับจั่งใดต่อกันครับคุณแม่
บาดนี้แม่ก็ซื้อให้น้ำแดงน้ำหยังแม่ก็ซื้อให้
ครับ
บาดนี้อู้ยน้อยายเนาะเพิ่นว่า ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า บาดนี้ กะม่วนก็คุยไปแล้วตามภาษานั่นน่ะ รถผมงามบ่ครับงามว่าซั่นดอก บาดนี้ผมก็คุยกันบ่รอจ้อแจ้น่ะเรื่องของเพิ่นเนาะ บาดนี้ยายเพิ่นว่า ผมสิกลับเลยบัดนี้เพิ่นว่า เออลูกหลากลับก็กลับว่าซั่นเมื่อเพิ่นก็เมื่อบัดนี้ แม่ก็เลยหูเมื่อบัดนี้ หูเมื่อบัดนี้โอ้ยฝันตัวนี่ว่ากุมารมาอีกแล้วเด้แม่ก็จื่อเลขไว้บัดนี้15972
ครับ 159 159นี่เป็นเลขป้ายทะเบียนเนาะครับเนาะคุณแม่
แม่นท้ายทะเบียนรถเพิ่น
อันนี้เพิ่นให้มาล่าสุดแม่นบ่ครับนี่
แม่นให้ล่าสุดแล้ว
ครับ กับ72นี่ก็เป็นตัวที่เคยให้มาเนาะครับเนาะให้มารอบก่อนเนาะครับเนาะนี่ 72นี่ครับผมก็ตรงกันเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น ล่าสุด แม่นตรง
ค่ะแล้วบ้านเลขที่ของคุณแม่นี่ตัวใดคะ
67/1
67/1เนาะค่ะเนาะเพราะว่ากุมารมาบ้านเนาะค่ะเนาะนำมาฮอดเรือน
แม่น แม่น นำมาฮอดเรือน
ก็บ่แน่เนาะค่ะอาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้รอบก่อนมา67รอบนี้อาจสิมา71ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ก็อย่าถิ่มเนาะค่ะเนาะเพราะว่านำมาฮอดเรือนคือเก่าค่ะ
ครับ
อ้ายเพิ่นนำขึ้นมาบางทีก็ขึ้น72แล้ว
ค่ะ71 72ค่ะ อาจสิมาตัวเก่าเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวทางทีมงานก็สิได้ เขียนให้ท่านผู้ชมได้สรุป อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่ามักตัวใดชอบตัวใดค่ะเลขของคุณแม่กองเนาะค่ะเนาะ
ครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับคุณแม่ครับ
มีเท่านี้ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณคุณแม่กองเนาะครับเนาะที่บ่แพงตัวเลขเนาะครับเนาะมา
ค่ะ บ่แพงให้ร่ำให้ปังๆเด้อลูกเอ้ย
เล่ามาแชร์ความฝัน ให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้ฟังกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่กองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบจากได้ฟังเรื่องราวความฝันกับคุณแม่กองเนาะครับเนาะบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่กองให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีตัวใดเนี่ย สรุปตัวเลขของคุณแม่กองเนาะครับเนาะก็มี159 159 671 671 72 72 71 71เนาะครับเนาะงวดวันที่1กันยายน2566เนาะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชม และ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับคุณแม่กองเนาะครับเนาะ ตัวเลข159นี่ก็เป็นตัวเลขของ ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถกุมารน้อยเนาะครับเนาะส่วน671เนี่ยก็คือ เป็นเลขที่บ้านของคุณแม่กองเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดี ได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่กองครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกคือเก่าเนาะครับเนาะขอบคุณครับ